ชมต่อ อี พี สองครับ
เสื้อเริ่มเปียกแล้ว ไม่เห็นสักคนเลยเนี่ย ก็เดินไปนู่นก็
ผมจะพาเดินดูรั้วรอบนอกครับ
ไม่แน่นะ
อันนี้ก็จะเป็นหินที่ร่วงลงมาครับ เขาจะเก็บมากองไว้เนี่ย นี่ครับรั้ว เป็นรั้วครับ ปราสาทหลังนี้ดูแล้วขนลุกจริงครับ โอ้โห
ผมที่นี่นะตกตกที่ อืมของแบบนี้นะสวยว่าอยู่พ่อแม่ของคู่บ้านคู่เมือง
แต่เรา อืมแต่จริงๆมันมีงบอยู่ งบที่ รัฐบาลยังมีเขาเปิดอยู่แล้วกรมอุทยานเที่ยว เขามีอยู่แล้วเออ แล้วอันนี้ก็คือว่าเอากันแบบถามว่าแฟร์ไหมมันก็ ถ้ามุมมองมันก็เออ เหมือนกันอย่างเงี้ยแต่น่าจะ
พาเดินดูรอบนอกครับ รอยฟ้าผ่าครับ ต้นใหญ่มากเลยเฉพาะรากดูแค่รากนี่ก็โอ้โหอลังการแล้ว ต้นใหญ่มากรอยฟ้าผ่าเลยมันตายไป ดูปราสาทครับ อันนี้เป็นปราสาทที่เอ็มเป็นรั่วครับ ดูครับสวยงาม พามาดูอีกมุมหนึ่งครับของปราสาทปราสาทใหญ่ครับ เป็นบันไดทางขึ้นแต่ก็สึกก่อนสึกหรอแล้วครับ ดูหินครับ การแกะสลักหินเพื่อเข้าริมเข้าอะไรกัน ดูสวยงามครับ คนเมื่อก่อนเนี่ยอุตสาหะมากเลยนะครับ ทับหลังครับ มีที่นั่งโต๊ะนั่งให้นั่งพักครับ ใครมาเที่ยวเหนื่อยก็นั่งพักแล้วค่อยเดินดูต่อก็ได้ครับ เนี่ยอยากให้ดูภาพนี่ครับ สุดยอดอลังการงานสร้าง น่าจะสมบูรณ์ที่สุดครับ ปราสาทหลังเนี่ย เป็นปราสาทหลังใหญ่อยู่ใจกลางของที่อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับ สระน้ำ สระน้ำมีสี่ สี่บ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ดูสวยงามครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมครับ กดติดตามให้ผมหนึ่งครั้งก็เท่ากับช่วยค่ามาม่าผมหนึ่งเส้นครับ วันนี้พามาเที่ยวปราสาทหินพิมาย มีต่างชาติมาเที่ยวโดยไม่ขาดสายครับ แต่ที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งประตูเนี่ยคนเมื่อก่อนเนี่ย ทำประตู มองดูครับเล็งดูเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะครับประตูเนี่ย ตรงกันแหละ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยละมองดูตรงกันเลยครับประตู ช่างเมื่อก่อนนี่ถือว่า เยี่ยมมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณที่คนเขาที่เขามาชมคลิปผม กดติดตามให้ผมหนึ่งครั้งก็เท่ากับช่วยค่ามาม่าผมหนึ่งเซนครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป ไว้แค่นี้ครับวันนี้ ครับภาพนี้ครับ ทับหลังครับ
เดี๋ยวเอาหมดเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ จบคลิปครับ
เป็น